เสียงกรีดร้องจากชั้น3ทำให้ทุกอย่างตกอยู่ในความโกลาหล พี่กรณ์ข้างบน ภานุตะโกนลั่นก่อนจะคว้าข้อมือของมิลินแล้วดึงเธอให้วิ่งตามไป ก่อนพุ่งขึ้นบันไดอย่างรวดเร็วลูกน้องตำรวจอีกสองนายรีบตามหลังมาใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดหัวใจของมิลินเต้นโครมครามเธอหายใจหอบความกลัววิ่งผ่านไปทั่วร่างรู้เพียงว่ามีบางอย่างเลวร้ายเกิดขึ้นอีกครั้งแต่จู่ๆมิลินเสียงคุ้นดังขึ้นพร้อมกับร่างของใครบางคนพุ่งเข้ามาขวางหน้าเธอมิลินสะดุ้งสุดตัวนึกว่าเป็นฆาตกรแต่เมื่อเห็นหน้าชัดๆเธอก็อ้าปากค้าง ดาว ดาวยืนอยู่ตรงหน้าสีหน้าซีดเผือด หอบหนักเหมือนเพิ่งวิ่งมาเต็มแรงเกิดอะไรขึ้นดาวถามเสียงสั่นทำไมเธอถึงถูกพี่ตำรวจลากขึ้นมา ฉันไม่รู้มิลินตอบอย่างลนลาน เมื่อกี้มีคนกรีดร้องก่อนที่วิ่งนำอยู่หันกลับมาตวาด ไม่มีเวลาคุยรีบมาเร็วดาวกัดฟันแล้วรีบวิ่งตามมิลินไปแม้ใจจะเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นห้อง306ศพที่2พวกเขามาถึงหน้าห้อง306ประตูแง้มเปิดอยู่เล็กน้อยบรรยากาศรอบตัวเย็นเยียบจนผิดปกติก่อนไม่รอช้าชักปืนขึ้นมาแล้วผลักประตูให้เปิดออกมาจนสุด และภาพที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนชะงัก หญิงสาวคนหนึ่งนอนจมกองเลือดอยู่กลางห้องเลือดสีแดงฉานเปื้อนไปทั่วพื้นกลิ่นคาวเลือดอบอวน ในอากาศจนชวนให้คลื่นไส้ศพหญิงสาวอยู่ในสภาพนอนหงายชุดนอนสีขาวเปิดไปด้วยคราบเลือดริมฝีปากของเธอถูกฉีกออกจนเป็นรอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติราวกับว่าฆาตกรจงใจทำให้เธอยิ้มดาวตัวแข็งทื่อใบหน้าซีดเผือดจนไร้สีเลือดโอ้แม่เจ้าเธอยกมือขึ้นปิดปากสายตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนัก มิลินถอยหลังไปโดยไม่รู้ตัวแข้งขาอ่อนจนแทบทรุด ก่อนสะบัดออกมาให้ตายเถอะมันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย ภานุรีบย่อตัวลงตรวจศพมือข้างหนึ่งจับข้อมือร่างไร้วิญญาณเบาๆ ตายไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ลูกน้องตำรวจรีบถอยออกไปเพื่อโทรเรียกกำลังเสริมพร้อมทั้งสั่งปิดหอพักทันที ปิดทุกทางเข้าออกอย่าให้ใครเข้าออกได้โดยไม่มีการตรวจสอบภานุออกคำสั่งเสียงเข้ม ค้นทุกห้องถามทุกคนที่อยู่ในตึกว่ามีใครเห็นอะไรผิดปกติบ้าง ลูกน้องรับคำสั่งทันทีก่อนจะรีบติดต่อสถานีตำรวจเพื่อขอหน่วยพิสูจน์หลักฐานเพิ่ม เอายังไงต่อดีก่อนถามเสียงเครียด ภานุลุกขึ้นช้าๆสายตาของเขาคมกริบ เราต้องหาเบาะแสที่ฆาตกรทิ้งไว้แต่ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มตรวจสอบเสียงกระซิบจากความมืดพรึบ ไฟทั้งตึกกระพริบถี่ๆก่อนจะดับวูบความเงียบเข้าปกคลุมทุกคนหยุดนิ่งมีเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นเครือของพวกเขา แกลก แกลกเสียงเหมือนเล็บขูดไปกับพื้นกระเบื้องดังขึ้นจากมุมห้องมิลินตัวแข็งทื่อเธอรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างมันเย็นเยือกหนักอึ้งเธอหันไปมองอย่างช้าๆแล้วเธอก็เห็นมันหญิงสาวในชุดนอนสีขาวยืนอยู่ตรงมุมห้องใกล้กับตู้เสื้อผ้า เธอ หน้าตาเหมือนกับศพที่นอนอยู่บนพื้นทุกประการแต่ดวงตาของเธอว่างเปล่าริมฝีปากเธอฉีกยิ้มกว้างรอยเลือดไหลจากปากเป็นสายยาว หยดลงพื้นทีละหยด มิลิน เสียงแหบแห้งดังขึ้นเธอสะดุ้งสุดตัวหญิงสาวคนนั้นกำลังพูดกับเธอ ช่วยฉันด้วย มิลินอยากจะกรีดร้องแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอมิลิน ดาวเขย่าตัวเธอแรงๆเธอเป็นอะไร เธอกระพริบตาเธอหันไปชี้ที่มุมห้อง มีคนอยู่ตรงนั้น แต่ทุกคนหันไปมองตามที่เธอชี้ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ลินเห็นอะไร ภานุถามเสียงเข้ม ลินเห็นเธอมิลินพูดเสียงสั่น เธอมาขอให้ลินช่วย ก่อนกับภานุสบตากันสีหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยความกังวล ไฟดับแบบนี้ไม่ปกติแน่ ก่อนพูดฆาตกรอาจอยู่แถวนี้ภานุพยักหน้าเราต้องพามิลินกับดาวออกจากที่นี่ก่อนแต่ก่อนที่พวกเขาจะขยับตัว แกลก แกลกเสียงขูดพื้นดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันดังมาจากใต้เตียงก่อนชักปืนขึ้นทันทีไฟฉายจากลูกน้องตำรวจส่องไปที่ช่องว่างใต้เตียงแสงไฟจับไปที่เงาของบางสิ่งมือขาวซีดยื่นออกมาก่อนตามด้วยศีรษะของหญิงสาวแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือดวงตาของเธอไม่มีอยู่ มีแต่ความว่างเปล่าในเบ้าตาที่มืดสนิทริมฝีปากคงฉีกยิ้มเลือดไหลออกจากปากเป็นสายมิลินกรีดร้องสุดเสียงเธอถอยหลังจนเกือบล้มแต่ก่อนที่เธอจะล้มลงภานุคว้าเธอเข้ามากอดแน่นไม่ต้องกลัวเสียงของภานุกระซิบอยู่ข้างหู มือข้างหนึ่งโอบไหล่เธอแน่นร่างสูงของเขา กันเธอไว้จากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าดาวตัวแข็งทื่อหายใจแรงจนหน้าอกกระเพื่อมก่อนกัดฟันรีบง้างไกปืนเสียงพรึบ ไฟกลับมาสว่างอีกครั้ง ทุกคน หันควับไปมองใต้เตียงแต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นแล้ว ภานุหันไปออกคำสั่งกับลูกน้อง
มือ
ยังคงโอบกอดมิลินอยู่ในอ้อมกอดของเขา เฝ้าทุกจุดในหอพัก ถ้าพบใครมีพิรุธให้จับตาดูเป็นพิเศษ ภานุพูดส่วนกรมองไปรอบๆห้องดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย เธอพยายามจะบอกอะไรกับเรา มิลินหันไปมองศพบนพื้น หญิงสาวคนนั้นเธออยากบอกอะไร บางอย่างแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ฆาตกรยังอยู่ที่ไหนสักแห่งในหอพักนี้ วิญญาณต้องการจะบอกอะไรกับเธอและเธอ เกี่ยวอะไรกับฆาตกรนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะคะและที่สำคัญคอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างได้นะคะชอบหรือไม่ชอบหรือมีข้อแนะนำอะไรพูดคุยกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมติดตามช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์เรื่องราวที่ลึกลับซับซ้อน ในแต่ละ EP นะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะวันนี้ลินขอตัวไปก่อนนะคะแล้วพบกัน EP หน้าค่ะ